สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นด่านซ่อนและซ่อนนะคะ เราก็อุ้ย แป๊บอุ้ยตรงไหนดิตรงไหนอุ้ย
ฉันแอบแล้วนะ เธอเป็นอะไรอ่ะ
ฉันก็เป็นเห็ด
เฮ้ยเธอ
ใหญ่
ฉันเห็นแล้วเขากำลังหาไปทางนู้น
ว้ายฉันก็มาหาฉัน
เธอที่วิ่งอ่ะ
ใช่
<laughs> เรียบร้อยอย่าเพิ่งเธอให้ทายฉันอยู่ไหนเธอลองมาหาฉันดิ
ตาย
ฉันอยู่นี่ <laughs>
เออเห็นแล้ว อยากเธอจะกดผิวปากเหรอ
เธอมาดูดิ ฉันไม่ได้ผิว ฉันแอบอยู่ เธอเห็นฉันปะ นี่เธอคือเธอรอเข้าเกมเหรอ
ฉัน
อ๋อ เธอต้องมาหาเหรอ
ใช่
แล้วเธอมาดูฉันทำไม เธอขี้โกงเหรอ
โอ้ยเสียงดังเธอ
<laughs> เธอฉันไม่น่าให้เธอดูหน้าจอเลยอ่ะไม่
แอบอยู่ที่เดิมเหรอ
ฉันเปลี่ยนที่แล้ว
เธอตายแน่ ฉันอยู่ใกล้ไหม
ไม่บอก เมื่อกี้ฉันไม่น่าให้เธอดูหน้าจอเลยอ่ะ
เย้
<laughs>
<laughs> อยู่ไหน
หาดิหา
เป็นเห็ดสีลายใบหน่อย
<laughs> อืมไม่เอาเดี๋ยวเธอฟัน
ไม่
สีบอกก็ได้ แป๊บนึง อุ๊ย
อะไรเธอตาย
ยัง
ตายแล้ว
ยัง
เอาเหรอ
คือแบบฟันโดนฉันแค่ทีเดียวอ่ะ
เธอบอกหน่อย
สีม่วง <laughs>
มันสีชมพู
ฉันเห็นเธอแล้ว
หนีเหรอ
ฉันไม่ได้หนี ฉันอยู่ที่เดิมเลยฉันไม่กล้าขยับ
โอ้ อะไร
<laughs>
นี่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อุ๊ย คือไงอ่ะ ฉันตายเหรอ
ไหน
เนี่ย
เธอยังไม่ตาย
อ๋อฉันเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น <laughs> อุ๊ย <laughs> เฮ้ย
<laughs>
ตายแล้ว
ใช่เธอตายแล้วไปหาคนเหลืออีกแค่คนเดียว
<laughs> <laughs> เธอ ฉันตลกเธอเมื่อกี้ <laughs> เธอวิ่งมาหาฉันตั้งหลายรอบ
ทำไมอ่ะ อุ๊ยเข้าบ้านดีกว่าไม่มีใครอยู่
อ๋อมันเปลี่ยนร่างให้ด้วยใช่ไหม
เปลี่ยนร่างให้ด้วยเธอฉันออกไม่ได้อ๋อออกได้
เมื่อกี้
ทำไม
<laughs> เหลือกี่คนอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวไม่เห็นข้างบนเหรอ
คือไงอ่ะ ถ้าเกิดสมมติเขาเราแบบว่าฆ่าเขาไม่ได้เขาก็จะชนะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ผู้ซ่อนจะชนะส่วนคนหาก็จะแพ้
เธอฟันมั่วๆไปเลยเหลืออีกตั้ง10เหลือ13
แป๊บ
วิเอง เฮ้ยทำไมเขา
โอ้เขาชนะ
เฮ้ยคือเขาชนะใช่ไหม
ใช่
เอาอีกตาปะเอาไปเลือกด่านกัน
เอาสิ แป๊บเดี๋ยวขอเอาของก่อน
เราซื้อของได้ด้วยเหรอ
เอาได้สิ
อ๋อตรงไหนเธออยู่ไหนอะ
แป๊บเดี๋ยวขอหาของแป๊บ หาของที่ได้ก่อน ดาบ หาดาบก่อน
เธอเลือกด่านไหนอะ
ด่านไหนก็ได้
อ๋อนี่เหรอโอเค ไม่ได้แน่เลย ไหนแนะนำตัว
เอ้ยฉันเป็นผู้แสวง เอ้ย
เอ้ย
อะไรเธอเป็นผู้ซ่อนตัว
ซ่อน
ฉันเป็นซ่อนตัว ฉันเป็นไม้ม็อบ ฉันเป็นไม้ม็อบ
ฉันไม่บอกเพราะเดี๋ยวเผื่อเธอตายแล้วเธอมาหาฉัน เธออยู่เฉยๆที่เธอเดินเดี๋ยวเขาก็หาเธอ่
ไม ฉันเปลี่ยน โอเคได้แล้วล็อกตัวไว้เลย
ฉันเห็นเธอละ
เธออยู่ไหน
<laughs>
<laughs> แม่ขวดน้ำก็บอก
อะไร ฉันเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำ
น้ำยาล้างอะไร ฉัน ต้อง
น้ำยาล้างห้องน้ำที่ไหนมาอยู่ตรงนี้ <laughs> เธอ เธออยู่ไหนอะ นี่เหรอ เธอเราเขาเรียกว่าไงอะเราเปลี่ยนตัวได้ใช่ไหมเปลี่ยนเองหรือว่าไง
ใช่ เป็น
เฮ้ยเธอ ฉันเห็นคนตีเธออยู่ไหนอะ เธออย่าขยับ
ไม่ฉันจะเปลี่ยนของอ่ะ ดูมันเปลี่ยนให้ฉันสิ อ๋อนี่
เธออยู่นิ่งๆก่อ
นี่
น
เธอนี่เธอดู นี่
เออ
<laughs> เนียนมา
เธอ <laughs>
เนียนเธอดูเดี๋ยว
เธออยู่ไหน
เธอหาเธอไม่เจอจริงๆดิขนาดไม่เนียนอ่ะ
เธอ <laughs> เนียน
เธอ
ของเธอไหนอะ
นี่ <laughs>
<laughs>
ไกลมาก ใช่คนตีด้วย
เฮ้ยฉันก็เห็นแล้วฉันไม่รอดแน่เลยตาเนี้ย
ฉันไม่เล่นนี่เลย
เฮ้ยรอดแล้ว
โอ้ยมีคน
<laughs>
เธอมีคน มีคนมีคน
เหลืออีกนาทีกว่า
เขาหาฉันไม่เจอ
ก็เธอไปหลบใต้โต๊ะอะ
ดูของ เป็นแบบ
เธอจริงๆด่านนี้มันก็สนุกนะ
ทำมา ทำมา
ทำไมคือเมยอะไร
ทำมา
ดีดีโดนนะ
ถาม ฉันเลือกใช้มีดอันไหนก็ไม่
เธอทำอะไรอ่ะ
ฉัน หามีดที่เหมาะกับ
เธอ
อะไร
อุ้ยแค่ทีเดียวอุ้ย
ห้าม
ฉันไม่หาเธอนะ
ไม่
<laughs>
หมุนมันภาพนะโอ้ย
ที่ไหนจ๊ะ ถ้าเธอแอบที่เดิมเธอไม่รอดนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยจ้า นี่คือเหลือกี่คนเหลือสอง
ใช่
มีเธอละหนึ่ง <laughs>
ฉันแอบฉันเปลี่ยนที่ใหม่เนียนกว่าเดิม อะไรทำไมมาหาฉันอ่ะ
ฉันหาเธอไม่เจอแป๊บหนึ่ง
ฉันอยู่ในห้อง
แล้ว
เออเธอไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้
เธอบอกฉันทำไมอ่ะ
ห้องนี้มั้งฉันลืม เออใช่ใช่ใช่ เอาไม่ใช่ผิดห้อง
แล้วเธอบอกฉันทำไม
ก็อยากให้เธอหาฉัน แต่
เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ
นี่เธอดู
<laughs> เฮ้ยน่าไม่เจอ
เป็นไงล่ะเก่งปะล่ะ
เล่นต่อหรือว่ายังไงดี
นั้นต่ออะไรก็ได้แล้วแต่ถูก
เออแต่จริงๆฉันชอบเอาด่าน เรือนจำไหม
เงินจำห้อง
เรือนจำเรือนจำ มาที่ด่านเรือนจำนะคะทุกคน
เลื่อนทำอะไรเนาะ
นี่คืออะไรอ่ะห้างสรรพสินค้า ภูเขาดีกว่าภูเขาภูเขา
ภูเขาภูเขาไหน ไม่มีใครบ่นเลยสักคน
ภูเขา เฮ้ทุกคน
อยากรู้ว่าจะเป็นผู้แสวงหาหรือเป็นผู้ซ่อนตัว
Oh my god
จะเป็นผู้ซ่อน
ฉันเป็นผู้ซ่อน
เอาพูดพร้อมกันอีก
อะไร
จะผู้ซ่อน
ใครเคยเล่นเกมนี้บ้าง <laughs>
โอ้โห
เฮ้ย
งานหนัก
เฮ้ย อย่าเพิ่งนะฉันเป็นอะไรอ่ะ ต้นไม้แล้วต้นไม้ต้องอยู่ไหนดีอ่ะนี่คือที่ไหนอ่ะเธอ
เธอ
นั่น
เนียนมากมาก เธอ
เนียนแหละ ถ้าใจเราเนียนเราก็ว่าเนียน
เออ หุยไข่ เออหยุด
เธอเป็นอะไรอ่ะ <laughs> เธอเป็นอะไร
เดี๋ยวขอส่องดูก่อน ส่อง มีอุ้ยอุ้ยเธอฆ่าต้นที่อยู่ใกล้ๆต้นมะพร้าว
อุ้ย อุ้ย ฉันไม่ให้เธอดูเดี๋ยวเธอตายมาฆ่าฉัน
เอ้ยเขาไม่มีใครขึ้นชั้นบนเลย
เธอตายยังอ่ะ
ยัง
เธอเป็นอะไรอ่ะ
ผู้ซ่อน เห็น โอ้ชั้นบน อุ้ยเขาขึ้นมาแล้วตีฉันนะ ตีฉัน ตีฉันนะหูเก้าอี้นี่เบี้ยวมากแต่ไม่มีใครตีเลยสักคน
คือฉันเนียนนะ
เนียนมากมาก
<laughs>
บอกเลย แล้วผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งทำไมอ่ะ อุ๊มาแล้ว นู่นหูเก้าอี้นู่นเบี้ยวมากไม่มีใครสังเกตเลย
เธอ คือยังเหลือคนอีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่
แต่กับอีกตั้งนาทีกว่า
ฉันจะวิ่งดีไหม
คือแบบเธออย่าวิ่งถ้าเธอขยับเขาก็รู้เลยนะ
วีวู
ถ้าอันเนี้ยใครขยับนิดนึงอ่ะเขารู้ทันที
ไหน
ถ้าเขาเห็นเขาก็รู้อ่ะ เขาวิ่งผ่านฉันไปตั้งแบบ อยู่ใกล้เธอมาก <laughs> เธอแล้วเราจะเปลี่ยนร่างตรงไหนหรอ
ไปเดินชนหรือแบบอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เปลี่ยนได้ปะ ใครฉันจะรอดไหมคือแบบฉันว่าตอนนี้คนรอดเยอะแน่
แป๊บหนึ่ง คิดอะไร
อู้
แป๊บหนึ่งอีก50
ย
วิ รอก่อนนะจ๊ะ เธอขยับเหรอ
ทำไมไม่อยู่กับที่อะ
ไป
<laughs>
นี่
เนียนนะมันเนียนตรงไหน มันไม่เนียน
เนียนตรงไหนอะต้นไม้อะไรอยู่ตรงนี้อะ
เออมันไม่เนียนมาเบล
<laughs> อ้าว อ้าว
เธอตายเธอตาย
อ้าว
ว้าย
<laughs> อยู่ข้างบนใช่ไหม
ใจ
เฮ้ยไม่ทัน เหลือ20 วิเอง อยู่ไหน
ข้างบนก็มี
อยู่ไหน ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
แน่ใจนะมันต้องไปกี่ทีอะถึงตายอะ
่ หลายทีเลย
เธอเป็นต้นไม้อยู่ปะเนี่ย
ไอ้เด็ก
<laughs> ใช่ไหม ต้นไหน
ว้าว
ต้นไหนอะ
นี่ไงมันมีแสงออร่าออกมา
ล่าตัวไป
ทุกคน แค่จบแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป